คืนนี้ก็เหมือนชีวิตจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึง ได้บ้านฮารุฮารา แบบนี้จ้ะ พร้อมวิวข้างหลังแบบนี้ นี่ล้างแล้วรอบนึง แล้วก็ใส่กาแฟน้ำต้มแล้วจริงๆก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลย ทำไมถึงทำไม่ได้วะ นี่ได้แหละ วันนี้ได้แหละแน่นอน มาดูข้างหลัง
มาแล้วจ้า มาทำไมเอ่ย
ขอมีส่วนร่วม
มาทำไมล่ะ เธอมาทำไม ไปไหนกันคราวนี้
วันนี้เราจะไปเชียงดาว เราจะอยู่เชียงดาว2คืนนะ ที่พักชื่อ
ไม่บอก เดี๋ยวบอก
แต่ก่อนที่จะไปเชียงดาว เราจะไปอากิปุก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่าอากิปุคือที่ไหน โอมา คือตอนนี้ oh my god ไม่ใช่วิวนะจ๊ะ ถนน
ไก่
ไก่จ๋า
ไก
ออ่กเถอะ ออกเถอะ
ไปแหละ ไปทางซ้าย นี่ไงร้านกาแฟอากิปุใช่
นี่เหรอ
อ๋อ นี่ไงที่บอกอากิปุไปอีกทางหนึ่งก็คือ1 นาทีถึงเลย
อ๋อ เห็นบอกว่าอากิปุก็คือบรรยากาศดีมากเหมือนกัน
น่ารักร้านกาแฟน่ารัก
ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลจากฮาดูบิเท่าไหร่
นี่ไงถึงแล้ว
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเชียงดาวเราก็มาแวะได้ใช่
แวะกินกาแฟก่อน
แวะทานกาแฟก่อน จะได้มีแรง
แค่นี้เลย นี่แค่นี้เลย อากิปุคาเฟ่
เมิร์ฟ ปะ ปะ <laughs> คงแบบมายุ่งอะไรกับฉันอีก ฉันเพิ่งเข้ามา เด็กๆ ไปกันนะลูก ถึงแล้วเด็กๆก็ไม่ยอมลงมาก็เลย จะไม่ทิ้งไว้นานอยู่ข้างหน้าร้านนี่แหละเขามีขายของด้วยนะเราเจออะไร น้ำพริกอะค่ะ มันอร่อยจริงๆ จะซื้อกลับไป
เขาซื้อกันไป2กระปุกอะ
นี่ มันอร่อย เมื่อวานกินกับไข่เจียวโคตรอร่อยเลย
ซื้อไป2กระปุกเลยไหม
เอา
เนาะ
ระหว่างที่เขาวุ่นวายเรื่องเงินอยู่
อะไรที่ไม่ทัน
อร่อย
ค่ะ
กล้วยปิ้ง อร่อย ให้ ชิมไหม
ชิม
ลูก เปิดรถไว้ให้ลูก มามีมาแล้ว โอ้ยได้ยินเสียงปุ๊บวิ่งให้เลย สบายเหรอลูก
อย่าตีกัน
อะ อะ
เป็นแมวหรือเป็นงูเนี่ยทำไมต้องฉกพี่ด้วย เมิร์ฟ
เอาอย่างงี้อย่างงี้
เออเมิร์ฟหยุด
หิวแล้วก็ก่อนที่จะไป เช็คอินเราก็ยังมีเวลานิดนึง แล้วก็หิวก็ผ่านร้านคาเฟ่มาหนึ่งร้าน ชื่อ กาลิเลโอ
คาเฟ่เชียงดาว
คาเฟ่เชียงดาว ร้องจะออกจากตะกร้า พอออกมาก็จะเข้า เอาไง มันเอายังไงตัวนี้ มันมีเอาใจไม่ถูกเลย ขณะที่พี่เบลนั้น สบาย นี่ หรือนั่งรถเข็นไปดูวิวไหม เอาไหมระหว่างรอ เดี๋ยวคุณดูความวิกวิกดุกดิกนะ จกคุ้งที่หนึ่งจกคุ้งที่หนึ่งจกคุ้งที่หนึ่ง อาหารจานแรกมาแล้ว แล้ว สองหนุ่มก็สงบศึกแล้ว นั่งเรียบร้อยละค่ะอยู่ในรถเข็น แอน ดูความหิวของเรา อาจจะอาหารจานที่สองเพิ่งมา แล้วอาหารจานแรกของเราคือ ข้าวผัดที่คิดว่าจะเอามากินกับ
หมดแล้วจ้ะ
จะหมดแล้วจ้ะ ถึงแล้วพร้อม นำนางเอก <laughs> นางเอกวะ
นางเอกกี่โมง
ถึงแล้ว
กี่โมง
บายบาย สวยมากจริงอันนี้คือวิวแล้วก็ระหว่างรอเข้าห้องพักดูวิวดิ สองตัวนี้ก็คือจะ
ดูลูกก่อน
กระโจนเข้าอยู่นั่นแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยรู้สึกเป็นนางเอกแล้วจริงเลย
ฮัลโหล
กินน้ำนางเอกหมดละจ้ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ นี่จ้ะ แล้วนี่ค่ะ คืนนี้ก็เหมือนชีวิตจะอัปเกรดขึ้นมานิดนึง ได้บ้านฮารุฮารา แบบนี้จ้ะพร้อมวิวข้างหลังแบบนี้ และบ้านแบบนี้ โอ้ เลิศ และแมวแบบนี้ แป๊บนึงให้ดูเปิดให้ดู แล้วคือเจ้าของน่ารักมาก พี่ข้าวหอมพี่ข้าวหอมน่ารักมากเป็นชาวกรุงเทพที่มาเปิดที่นี่นะจ๊ะนี่คือ ห้อง เฮ้ยมันช่างแตกต่างจากเมื่อวานเหลือเกินจ้ะ ห้องน้ำ ของเราเถอะเด้อ นี่ มันดีมาก เราก็จะนอนแล้ววิวนี้ และเดี๋ยวตอนเย็นก็จะกินชาบูจ้ะ ตรงนี้ เฮ้ยเหมือนแบบ ถูกหวยอะเอาจริงแล้วนี่คือชาที่เสิร์ฟจ้ะจะเป็นสีนี้ บอกว่าชื่อน้ำ เลือดมังกร กินข้าวแล้วอีกคนหนึ่งดื่มน้ำดีๆนี่ ทักษะการ sharing <laughs> นางก็ผัดกันดีนะเนี่ย เก่งลูก
ตั้งข้าวให้กินตรงนี้ ก็อ้อมไปกินข้างหลัง เธอนี่มันอะไรวะเนี่ย ฮะ แถมกินหกอีกต่างหาก คืออะไร
อาหารเย็นวันนี้มาแล้วจ้า วันนี้แบบพรีเมียม แล้วอันนี้นะคะ ชาบูนี้นะคะ น้ำดำแบบนี้นะคะ รวมไปกับที่พักแล้วจ้า
เอาจริง ทั้งเช้าทั้งเย็นน่ะ รวมกับที่พักอะ
คุ้มมาก
แล้วน่ารักมากมาเสิร์ฟถึงห้อง
ใช่
เนี่ย
ดูท่ามกลาง บรรยากาศแบบนี้ โคตรจึ้ง มีดาวให้ดูด้วย
ตัวแสบ ทำไมไม่ตื่น ทีนี้มาหลับ หึ นี่ ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ตีห้าครึ่งแล้ว วิ่งไม่หยุด ปล่อยเขานะ ปล่อยเขานะ ปล่อย เห็นแมลงไม่ได้ เขาหายไปแล้ว หม่ามีช่วยชีวิตเขาไว้แล้ว ไม่ต้องหา เก่งเหลือเกินกับแมลงเนี่ย ไม่เลิก ไม่จบ ไม่สิ้น วิวในวันนี้ของเราจ้า ไหนดูสิว่าวันนี้จะทำกาแฟสำเร็จไหม แต่นี่คือบรรยากาศ นี่ล้างแล้วรอบนึง แล้วก็ ใส่กาแฟน้ำต้มแล้วจริงๆก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลย ทำไมถึงทำไม่ได้วะ นี่ได้แหละ วันนี้ได้แหละแน่นอน ชึบ อันนี้เขาบอกว่าเป็นคั่วเข้ม แค่นี้ แต่จริงก็ไม่รู้หรอกว่าปริมาณมันต้องประมาณเท่าไหร่ คน คือหม่ามี๊ออกมานิดนึงไม่ได้เลย จะต้องอยากมาด้วยเวลาดูวิวเด็กผู้ชายคนนี้ สวัสดีครับบาเบลสิบาเบลสวัสดีครับ เด็กชายผู้หลงใหลในการดูวิว ส่วนเมิร์ฟผู้หลงใหลในแมลงและการนอน